สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะแวะมารีวิวน้ำหอมเป็นแบรนด์นิชนะครับจากปารีสนะครับส่งตรงมาจากฝรั่งเศสเลยนะครับแล้วก็มีชื่อแบรนด์ที่อ่านค่อนข้างยากสักเล็กน้อยนะครับเขามีชื่อแบรนด์ว่า Etat Libre d'Orange นะครับนี่ขวดก็จะมีความสวยงามมากๆนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะของขวดก็คือเป็นทรงตั้งแล้วก็จะมีสติกเกอร์นะครับแปะอยู่ที่มุมขวดเป็น character ทางด้านบนก็จะมีการปั๊มตาโลโก้ของแบรนด์นะครับนี่แล้วก็จะมีกล่องนะครับนี่ก็จะมาเป็นกล่องสีส้มนะครับแล้วก็เป็นคอนเซปต์เดียวกันเลยก็คือมีเป็นลักษณะเหมือนสติกเกอร์นะครับอยู่ที่มุมกล่องนะครับภายในกล่องก็จะมีเป็น card เล็กๆแบบนี้นะครับที่จะบ่งบอกถึงที่มาที่ไปนะครับแรงบันดาลใจแล้วก็ส่วนผสมที่อยู่ในน้ำหอมขวดนี้นะครับรวมทั้งจะมีถุงนะครับที่มีความสวยงามมากๆนะครับแล้วก็บ่งบอกถึงความเป็นฝรั่งเศสนะครับด้วยธงชาตินะครับทุกอย่างเนี่ยเขาจะเล่นในเรื่องของมุมนะครับแล้วก็องศาแล้วก็เส้นระหว่างวงกลมนะครับกับเส้นตัดของรูปทรงเรขาคณิตนะครับก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะให้มีการทำรีวิวเพราะว่าจะหารีวิวน้ำหอมแบรนด์นี้ในเมืองไทยเนี่ยนะครับเป็นยูทูบเบอร์คนไทยเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่มีความ niche แล้วก็มีความ unique นะครับแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมคิดว่าเขามีคอนเซปต์ที่ค่อนข้างชัดเจนก็คือเน้นในเรื่องราวของ quality นะครับคุณภาพของน้ำหอมจริงๆเน้นความ sincerity นะครับความจริงใจการสื่อสารแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ edginess นะครับก็คือน้ำหอมเนี่ยกลิ่นเขาเนี่ยมีความคมชัดมากๆนะครับเป็นแบรนด์ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2006 นะครับโดยคุณอีธานนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่อยากจะนำมารีวิวให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จักโดยผมเนี่ยเลือกกลิ่นแรกนะครับที่นำมาเปิดตัวเนี่ยเป็นกลิ่นที่ชื่อว่า Like This นะครับนี่ก็จะเป็น เนี่ยครับเป็นรูปนะฮะที่เขาสื่อออกมาเนี่ยเป็นแนวแบบสีส้มๆนะครับ ก็จริงๆแล้วกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ได้รับความนิยมนะครับยูทูบเบอร์สายน้ำหอมของต่างประเทศเนี่ยพูดถึงกลิ่นนี้กันเยอะมากเพราะว่าเป็นน้ำหอมที่เขามีการ collaborate นะครับกับ ศิลปินแล้วก็เป็นนักแสดงชื่อดังนะครับชาวอังกฤษนั่นคือคุณทิลดา สวินตันนะครับว่าให้ได้มีการช่วยกันออกแบบรังสรรค์กลิ่นหอมกลิ่นนี้นะครับซึ่งในความรู้สึกของผมนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับอยากจะเล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยรู้จักกับแบรนด์นี้ได้ยังไงนะครับจริงๆแบรนด์นี้ครั้งแรกที่ผมเห็นจริงๆนะผมเห็นที่ฝั่งของ Emporium นะครับเขามีการเหมือนไปวางเหมือนเป็น pop-up อะครับในฝั่งของ Department ในชั้นล่างนะครับของห้างสรรพสินค้า The Emporium แล้วก็มีการวางจำหน่ายอย่างจริงจังเนี่ยนะครับที่ร้าน Another Man Story นะครับที่ The M Quartier นะครับในตึก Helix Tower ชั้น1นะครับเพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยเป็นคนที่แวะไปช้อปปิ้งอยู่ใน M Quartier เป็นประจำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอเข้าไป Another Man Story เนี่ยก็จะไปเจอน้ำหอมที่เป็น niche perfume ดีๆเนี่ยได้มีโอกาสลองนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเขาก็มีวางจำหน่ายอยู่ที่ Kiss Beauty Store นะครับที่ Central World ชั้น 5 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นโชคดีนะครับที่ผมเนี่ยได้มีโอกาส test ได้มีโอกาสลองน้ำหอมแบรนด์นิชนะครับและจริงๆเขามีหลากหลายกลิ่นมากนะครับก็กลับมานั่งทำการบ้านพอสมควรนะครับพยายามจะค้นหาข้อมูลนะครับแล้วก็อยากจะรู้ว่าทำไมยูทูบเบอร์ของต่างประเทศเนี่ยเขาถึงเลือกนะครับ Cheer Up เป็นกลิ่นนี้นะครับว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่าเขาเป็นการ collaborate กับ celebrity หรือเปล่านะครับแต่ว่าพอลองเขาเรียกว่าตอนที่ฉีดครั้งแรกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลองฉีดนะครับนี่สเปรย์เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ กลิ่นครั้งแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าแบบแน่นมากนะครับคือ1สเปรย์เนี่ยมีความตึบมากครับมีความแน่นมีความฟุ้งเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าใครที่ลองครั้งแรกเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าตกใจว่ากลิ่นเนี่ยเขามีความแบบคมชัดมากๆตามสไตล์น้ำหอม ของฝรั่งเศสแท้ๆนะครับผมมีความรู้สึกแบบนั้น แต่ถ้าเพื่อนๆฉีดปุ๊บแล้วเพื่อนๆเนี่ยลองเดินเล่นในห้างสรรพสินค้าดูนะครับสักประมาณ15นาทีพอกลิ่นเขาเนี่ยค่อยๆ blend เข้ากับอุณหภูมิของร่างกายแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยเพื่อนๆจะหลงรักกลิ่นนี้มากๆนะครับพอผมไปค้นประวัติดูนะครับเขาก็บอกว่าเป็นกลิ่นที่เขาบอกว่า สถานที่ไหนที่คุณเนี่ยรักที่สุดแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะกลับไปมากที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่เขาค้นหากลิ่นนี้ปรากฏว่าคุณทิวด้าเนี่ยเขาก็เลือกว่าที่ที่นั่นเนี่ยก็คือบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นของเขาเนี่ยก็จะมีความหอมที่มีความแบบ cozy มีความ sweet นะครับมีความ tender มีความ comfortable แล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมมีความรู้สึกว่ามีความหวานที่อบอุ่นนะครับจริงๆขวดนี้เนี่ยเป็นยูนิเซ็กซ์นะครับใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ใช้ได้ทั้งผู้หญิงนะครับกลิ่นเปิดครั้งแรกเนี่ยจะค่อนข้างแน่นแบบแน่นน้ำหอมสไตล์ฝรั่งเศสแบบ แน่นๆเลยนะครับแต่พอฉีดไปสักพักเนี่ยกลิ่นเนี่ยมีความหอมมีความละมุนมากนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ติดทนนานมากครับเพื่อนๆคืออยู่ทั้งวัน 6-8 ชั่วโมงเนี่ยอย่างแน่นอนส่วนตัวนะครับผมชอบฉีดกลิ่นนี้สเปรย์อยู่ที่บริเวณแขนต้นแขนนะครับทางด้านขวาแล้วก็ซ้ายนะครับแล้วก็อาจจะ layer ด้วยกลิ่นที่มีความ masculine มากขึ้นในบริเวณหน้าอกนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกว่าเขาได้สร้างความหอมหวานแล้วก็ความอบอุ่นในสไตล์ cozy มากๆนะครับก็คือตามโจทย์ว่าที่ที่เรารู้สึกสบายใจที่สุดก็คือที่บ้านนะครับเป็นกลิ่นหนึ่งที่ผมคิดว่า เหมาะกับเวลาที่ตัวเองเนี่ยนะครับเปิดแอร์เย็นๆนะครับแล้วก็ทิ้งตัวอยู่บนที่นอนหรือว่าบนโซฟานะครับแล้วก็อยากจะนอนอ่านหนังสือสักเล่มหนึ่งหรือว่าอยากจะเปิดฟังพอดแคสต์นะครับอาจจะฟังเป็นช่อง MARTINPHU ฟังเป็น Are You OK ใน The Standard นะครับพอดแคสต์หรือว่าอาจจะฟังช่องปอนจาคอบเส้นนะครับย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของคุณปอนในช่วงแบบ Lazy Sunday อะไรประมาณนี้คือเป็นกลิ่นที่ ให้ความรู้สึกที่ดู หวานผ่อนคลายนะครับคราวนี้ในส่วนผสมของเขาจริงๆนะครับที่เขาเขียนมานะในหน้าเว็บเนี่ยเขาก็บอกว่าจะมีส่วนผสมของเป็นแบบแมนดาริน ginger นะครับ pumpkin accord นะครับแล้วก็ในส่วนของโน้ตกลางของเขาเนี่ยก็จะเป็นดอก immortelle นะครับเป็น neroli แล้วก็เป็น rose แล้วก็ใน base ของเขาเนี่ยก็จะเป็น vetiver ก็คือเป็นเหมือนหญ้าแฝกนะครับแล้วก็เป็นพวกมัสต่างๆเนี่ยคือกลิ่นที่เขาพูดเนี่ยนะครับกับกลิ่นที่ผมได้กลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควร กลิ่นที่ผมรู้สึกว่าบ่งบอกความเป็นขวดนี้ก็คือเป็นกลิ่นของมีความเป็น maple syrup กับดอก immortelle นะครับอันนี้คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆดอก immortelle ที่เป็นสีเหลืองๆนะครับที่เขาใช้มาทำเป็นพวกผลิตภัณฑ์บำรุงหน้าอย่างเงี้ยผมว่ากลิ่นเนี้ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับส่วนการที่เขาเนี่ยเลือกเป็นเหมือนทั้งแครอททั้ง pumpkin accord ต่างๆแล้วก็สื่อสารออกมาผ่านสีส้มเนี่ยนะครับก็น่าจะให้ความรู้สึกเหมือนแบบกลับบ้านนะครับแล้วก็อบขนมอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือ มีความรู้สึกมีความหอมหวานซ่อนอยู่ข้างในนะครับแต่ว่าจริงๆส่วนตัวเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นของดอก immortelle เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดนะครับมีกลิ่นของมัสมีกลิ่นของความเป็นแบบ sweet เนี่ยความหวานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สื่อถึงความอบอุ่นแล้วก็ความ positive ค่อนข้างมากสำหรับกลิ่นนี้นะครับคราวนี้นะครับผมจะเลือกประมาณสัก4ลุคนะครับของการแต่งตัวให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูว่าถ้าผมเนี่ยจะเลือกฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยผมอยากจะแต่งตัวในสไตล์ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นลุคแรกนะครับนี่อันนี้ตอนนั้นผมไปงานอีเวนต์งานหนึ่งนะครับนี่ข้างๆเขาก็จะมีดอกไม้ประดับอยู่นะครับก็มีความรู้สึกว่าลุคเนี้ยเหมาะกับการฉีดกลิ่น Like This มากๆนะครับเข้ากับบรรยากาศอะไรแบบนี้มากๆนะครับแล้วก็อันนี้เป็นลุคที่2นะครับนี่ก็จะมีความ relax มีความสบายๆนะครับใส่แจ็คเก็ตนะครับแล้วก็ใส่เป็นรองเท้าแบบรัดส้นนะครับในวันสบายๆเนี่ยให้มีความรู้สึก cozy homey นะครับอุ่นๆแล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบว่าผ่อนคลายในวันที่รู้สึก relax ก็สามารถที่จะแต่งตัวแบบนี้แล้วก็ฉีดกลิ่นนี้ได้นะครับสำหรับลุคต่อไปนะครับก็จะเป็นแจ็คเก็ตนะครับนี่ ก็จะเป็นลุคที่มีการ layer นะครับก็คือทั้งหมดเนี่ยเป็นสีเข้มแล้วก็เลือกแจ็คเก็ตที่เป็นสีแบบออกโทนแบบสว่างน้ำตาลน้ำตาลนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นลุคสุดท้ายนะครับที่คิดว่าน่าจะเหมาะกับกลิ่นนี้นะครับ นี่ก็เลือกมาทั้งหมด 4 ลุคนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นภาพที่ชัดว่าเอ๊ะถ้าจะลองฉีดน้ำหอมกลิ่น Like This เนี่ยจะเลือกเป็นเสื้อผ้าประมาณไหนที่เข้าในมุมมองแล้วก็ความรู้สึกแบบผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะบอกสั้นๆว่ากลิ่นของเขาเนี่ยก็จะมีความหวานมีความ powdery นิดๆนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่คนที่ชอบแนวนี้ก็น่าจะชอบไปเลยนะครับสิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือ performance เนี่ยดีมากนะครับกลิ่นติดทนนานนะครับผมคิดว่าฉีด 2 สเปรย์นะครับที่แขนซ้ายแขนขวาเนี่ยก็อยู่ฟุ้งทั้งวันแล้ว 6-8 ชั่วโมงอย่างแน่นอนนะครับและถ้าเพื่อนๆเนี่ยไปลองฉีดครั้งแรกเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหกลิ่นเขาแบบแน่นตึบมากนะครับไม่ต้องตกใจ พอเวลาผ่านไปสัก 15 นาทีสักครึ่งชั่วโมงอาจจะเป็นกลิ่นที่เพื่อนๆเนี่ยหลงรักก็ได้นะครับบางครั้งเนี่ยผมลองเอากลิ่นนี้นะครับมาฉีดลงบนเตียงแค่สเปรย์เดียวนะครับแล้วก็สักพักหนึ่งเนี่ยนอนกลิ้งอยู่บนเตียงเนี่ยโอ้โห happy มากมีความสุขมากนะครับรู้สึกถึงการผ่อนคลายรู้สึกถึงความ cozy รู้สึก เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยนะครับตามที่เขาเนี่ยได้ดีไซน์กลิ่นนี้ไว้จริงๆนะครับนี่ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากนะครับก็ลองแวะไปดูที่ Another Man Story นะครับที่ The M Quartier หรือว่าที่ Kiss Beauty Store ที่ Central World ชั้น 5 ก็ได้นะครับชื่อแบรนด์อ่านยากนิดนึงผมเองก็ไม่แน่ใจว่าจะ pronunciation เนี่ยถูกหรือเปล่านะครับอ่านให้ฟังอีกสักรอบนะครับเขาอ่านว่า Etat Libre d'Orange นะครับหรือว่า ELDO นะครับอาจจะเรียกชื่อย่อเขาเป็น ELDO ก็ได้เนาะ Etat Libre d'Orange นะครับนี่ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่มาจากฝรั่งเศสนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ niche นะครับที่ผมคิดว่าน้ำหอมเขาเนี่ยมีคุณภาพ 4,900 บาทสำหรับ 50 ml คุ้มไหมก็คิดว่าคุ้มนะครับเพราะว่ากลิ่นเนี่ย แน่นทนทานนะครับคือฉีดปุ๊บเนี่ยรู้ว่าฉีดน้ำหอมมาแน่นอนนะครับจะไม่ได้เป็นกลิ่นที่แบบเบาๆสบายๆแบบ ไม่ค่อยได้กลิ่นอันนี้จะไม่ใช่อันนี้เป็นกลิ่นที่แบบฉีดมาปุ๊บแล้วแบบรู้เลยว่าฉีดน้ำหอมมานะครับถ้าต้องการความคุ้มค่าเนี่ยก็ให้เลือกเป็นขวด 100 ml 6,900 บาทนะครับนี่ก็แพ็กเกจก็มีความสวยงามนะครับแล้วก็ทุกๆขวดของเขาเนี่ยก็จะมีสติกเกอร์วงกลมแบบนี้เป็น signature ของเขานะครับก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งสำหรับคนที่รักน้ำหอมนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะได้แบรนด์แปลกๆที่คนอื่นเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้นะครับแล้วก็อย่างที่ผมเคยพูดเสมอว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำหอมเนี่ยเพียงแค่ขวดเดียวต่อ1วันนะครับเพื่อนๆอาจจะมีกลิ่นอื่นๆนะครับที่ฉีดอยู่แล้วแล้วอาจจะเอากลิ่นนี้เนี่ยไป layer ทับอีกสัก1ชั้นเพื่อสร้างความหอมหวานก็ได้หรือเพื่อนๆอาจจะฉีดกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่น main แล้วก็ค่อยหากลิ่นที่มีความ masculine เนี่ยมาเติมเพื่อที่จะลดทอนความ sweet หรือความหวานที่ซ่อนอยู่ในกลิ่นนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคของการ combine น้ำหอมของแต่ละคนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสนุกกับการเล่นน้ำหอมมากยิ่งขึ้นยิ่งเรามีน้ำหอมกลิ่นแปลกๆที่ performance ดีนะครับแล้วก็เวลาที่ใครถามว่าเอ๊ะฉีดน้ำหอมกลิ่นอะไรแล้วเราบอกว่าอ๋อ Etat Libre d'Orange ทุกคนก็จะงงว่าเอ๊ะคือแบรนด์อะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้มาดูในรีวิวในช่อง MARTINPHU ได้นะครับก็หวังว่าคลิปรีวิวนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่อยากจะอ่านชื่อแบรนด์ว่าเอ๊ะเขาอ่านยังไงแล้วก็น้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยเป็น mood and tone ประมาณไหนนะครับคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะพอเห็นภาพกันนะครับวันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบยังไงเนี่ยฝากกด subscribe ช่อง MARTINPHU เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ